สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับเข้าสู่รายการสถานีศิริราชรายการที่มีทั้งความสนุกสุขภาพดีแล้วก็มีสาระนะครับวันนี้ในช่วงคุยกับหมอเราได้รับเกียรติจากทันตแพทย์หญิงแขขวัญมณีไพโรจน์นะครับจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการสบฟันผิดปกติในวัยเด็กฟังมาถึงจุดนี้แล้วคิดว่าท่านผู้ชมทางบ้านคงจะสงสัยแล้วว่าลูกๆของเราเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการสบฟันผิดปกติหรือเปล่าแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเราไปหาคำตอบพร้อมๆกันเกี่ยวกับเรื่องของการสบฟันผิดปกติในวัยเด็กกันครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการสบฟันในผู้ป่วยวัยเด็กก่อนอื่นเลยอยากจะถามอาจารย์ว่าคำว่าการสบฟันนี่มันหมายถึงอะไรครับ
การสบฟันก็คือการที่ฟันบนกับฟันล่างเนี่ยนะคะเคลื่อนมาจนสัมผัสกันในขณะที่เราเคี้ยวอาหารหรือว่าในขณะที่อยู่ในท่าพักนะคะซึ่งการสบฟันของแต่ละคนเนี่ยก็จะขึ้นกับ พัฒนาการของรูปร่างกะโหลกศีรษะใบหน้ารูปร่างขนาดของขากรรไกรรวมถึงรูปร่างขนาดและตำแหน่งของฟันค่ะทีนี้การสบฟันที่ปกติคืออะไรการสบฟันปกติเนี่ยก็คือการที่ฟันเนี่ยเรียงชิดติดกันเป็นระเบียบฟันบนเนี่ยสบคล่อมฟันล่างโดยรอบนะคะปลายฟันหน้าบนเนี่ยจะยื่นออกมามากกว่าฟันหน้าล่างเนี่ยประมาณหนึ่งมิลแล้วก็สบลึกลงไป ที่ปลายฟันหน้าล่างเนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสอง มิลค่ะ
เมื่อกี้ได้กล่าวไปแล้วกับเรื่องของการสบฟันปกติก็เลยอยากจะรู้ว่าแล้วการสบฟันที่ไม่ปกติแบบนี้เนี่ยครับมันมีแบบไหนบ้างและมันมีสาเหตุเกิดจากอะไรและเมื่อเกิดแล้วมันมีวิธีการรักษาอย่างไรบ้างครับ
ค่ะการสบฟันที่ผิดปกติในเด็กเนี่ยก็มีได้หลายแบบนะคะแบบที่หนึ่งก็คือการสบฟันลึกนะคะการสบฟันลึกหมายความว่าเมื่อเราสบฟันลงมาแล้วเนี่ยปลายฟันหน้าบนเนี่ยจะสบลงมาเนี่ย เกินครึ่งหนึ่งของความสูงของฟันหน้าล่างสาเหตุเนี่ยก็คือเกิดจากความผิดปกติของขากรรไกรและใบหน้านะคะซึ่งเด็กบางคนเนี่ยที่สบฟันลึกเนี่ยจะมีการนอนกัดฟันที่รุนแรงขึ้นบางครั้งเนี่ยฟันหน้าล่างเนี่ยสบขึ้นไปชนกับเนื้อเยื่อของเพดานทำให้เกิดฟันโยกเหงือกร่นแล้วก็เป็นแผลที่เพดานได้นะคะการแก้ไขเนี่ยเราก็จะแก้ไขด้วยวิธีการจัดฟันโดยใส่เครื่องมือถอดได้หรือเครื่องมือ functional เพื่อกระตุ้นให้ขากรรไกรล่างเนี่ยเจริญเติบโตและมีความรุนแรงน้อยลงค่ะแบบที่สองนะคะคือการสบฟันเปิดการสบฟันเปิดเนี่ยตามชื่อเลยค่ะก็คือฟันบนกับฟันล่างเนี่ยไม่สบกันเมื่อเด็กกัดฟันลงมา นะคะ สาเหตุก็คือเกิดจากพฤติกรรมที่ไม่ดีของเด็ก เช่นชอบดูดนิ้ว ชอบดูดหัวนมปลอมที่เรียกว่า pacifier หรือว่าบางคนเนี่ยก็จะมีการกลืนที่ผิดปกติ คือเวลากลืนน้ำลายเนี่ยแล้วลิ้นเนี่ยมาดุนฟันหน้าอยู่ตลอดเวลานะคะ การแก้ไขเนี่ยเราก็จะแก้ไขด้วยการใส่เครื่องมือจัดฟันชนิดถอดได้ ร่วมกับการแก้พฤติกรรมที่ไม่ดีออกไป ก็คือเลิกดูด ลูกดูดนิ้ว เลิกดูด pacifier แล้วก็ ปรับการกลืนให้ถูกต้องนะคะ หรือบางครั้งก็ในบางคนก็อาจจะจำเป็นต้องใช้เครื่องมือจัดฟันชนิดติดแน่น โดยที่อันนี้อาจจะต้องแก้ตั้งแต่ระยะฟันน้ำนม หรือว่าฟันชุดผสมค่ะ แบบที่สามนะคะก็คือฟันสบคร่อม ซึ่งปกติเนี่ยฟันบนเนี่ยจะสบคร่อมฟันล่าง แต่อันนี้จะกลายเป็นว่าฟันล่างสบคร่อมฟันบน ซึ่งเราสามารถพบได้ทั้งฟันหน้าและฟันหลังนะคะ ขึ้นอยู่กับสาเหตุ ถ้าสาเหตุเป็นสาเหตุเฉพาะตำแหน่ง เราอาจจะพบว่าฟันซี่นั้นเนี่ยเป็นฟันล่างคร่อมฟันบน แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสาเหตุจากทางด้านกรรมพันธุ์เนี่ยอาจจะมีความผิดปกติทุกทั้งขากรรไกรได้นะคะ การแก้ไขเนี่ยก็คือถ้าเราพบว่าเด็กมีฟันสบคร่อมบางตำแหน่งเนี่ยทันตแพทย์จะรีบแก้ไขทันที แต่ถ้าเกิดว่าดูแล้วสาเหตุมาจากทางด้านกรรมพันธุ์ เราอาจจะต้องรอให้เด็กโตเต็มที่ก่อน แล้วเราก็ค่อยมาจัดฟันร่วมกับการผ่าตัดเมื่อเด็กโตขึ้นละค่ะ แบบที่สี่ที่พบบ่อยเช่นกันก็คือฟันซ้อนเกนะคะ ฟันซ้อนเกเนี่ยอาจจะเกิดจากการที่ฟันแท้มีขนาดใหญ่กว่าฟันน้ำนมมาก แล้วก็เลยทำให้ขึ้นมาเบียดซ้อนกัน หรือว่าบางทีถอนฟันน้ำนมเร็วกว่ากำหนด ทำให้ฟันข้างเคียงเนี่ยล้มเอียงเข้ามาในตำแหน่งช่องว่างนั้น เมื่อฟันแท้ขึ้นมาก็เลยเกิดการซ้อนเกขึ้นนะคะ การแก้ไขเนี่ยอันนี้ต้องใช้เครื่องมือจัดฟันชนิดติดแน่น แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะรอจนกระทั่งฟันแท้เนี่ยขึ้นครบก่อนแล้วถึงจะจัดฟันนะคะ ทีนี้แบบสุดท้ายก็เรียกว่าฟันหน้ายื่น ฟันหน้ายื่นเนี่ยเกิดจากการที่ ตำแหน่งของหน่อฟันเนี่ยอยู่ผิดตำแหน่งทำให้ฟันมันยื่นออกมา หรือว่าบางคนเนี่ยมีริมฝีปากบนสั้นเกินไป เวลา เอ่อเม้มปากเนี่ยฟันก็ยังยื่นออกมาอยู่นอกช่องปาก เด็กพวกนี้เนี่ยเวลาถ้าหกล้มเนี่ยก็จะเกิดอุบัติเหตุของฟันหน้าบนได้ง่าย การแก้ไขเนี่ยก็คือต้องแก้ด้วยวิธีการจัดฟันเช่นกันค่ะ
พอฟังลักษณะสุดท้ายที่อาจารย์บอกเกี่ยวกับฟันหน้ายื่นแล้วเนี่ยถ้าเกิดจินตนาการตามเนี่ยพอจะเป็นลักษณะแบบแก้วหน้าม้าที่แบบฟันเหยินออกมานอกปากได้เลยไหมครับอาจารย์
ชัดเจนเลยค่ะ
อ๋อโอเคคือรุนแรงขนาดนั้นเลยคือฟันหน้ายื่นก็คือมีจริงใช่ไหมไม่ได้เป็นแค่ในนวนิยายในวรรณกรรมไทยเท่านั้นแต่ชีวิตจริงมีใช่ไหมครับ
มีจริงค่ะแต่แก้ไขได้
อ๋อแต่แก้ไขได้ด้วยโอเคฟังแล้วค่อยสบายใจหน่อยนะครับ
ใช่ค่ะ <laughs>
แล้วเราจะมีวิธีการจัดการอย่างไรไม่ให้เกิดภาวะฟันสบผิดปกติครับ
ค่ะก็คือส่วนใหญ่เนี่ยการสบฟันที่ผิดปกติเนี่ยมักจะเกิดจากพฤติกรรมที่ไม่ดี อย่างแรกเลยเนี่ยคือเราก็จะต้องจัดการกับพฤติกรรมที่ไม่ถูกต้องก่อนนะคะเลิกดูดนิ้วเลิกกัดริมฝีปากเลิกใช้ลิ้นดุนเวลากลืนน้ำลายหรือว่าเลิกดูด pacifier พวกนี้นะคะก็จะทำให้ความรุนแรงของการสบฟันเนี่ย ที่ไม่ดีเนี่ยน้อยลงแล้วคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็จะต้องช่างสังเกตนิดนึงว่าลูกมีความผิดปกติหรือเปล่าบางคนเนี่ยลูกมีการสบฟันลึกนะคะแต่ไม่ได้รับการแก้ไข ทำให้ขากรรไกรเนี่ยมันถอยไปข้างหลังเมื่อเด็กโตขึ้นแล้วก็ไปกดการหายใจได้ทำให้เด็กเนี่ยมีการเจริญเติบโตที่ช้าหรือว่าน้อยกว่าปกติได้นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดเนี่ยเราก็จะสามารถแก้ไขด้วยวิธีการจัดฟันหรือว่าด้วยวิธีการใส่เครื่องมือช่วยนะคะทำให้เด็กสามารถเติบโตสมวัยแล้วก็ป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้ค่ะ
อืมอย่างนี้เท่าที่ฟังจากอาจารย์ไปแล้วเนี่ยก็คือจะบอกว่าการสบฟันผิดปกติเนี่ยนอกจากเรื่องของกรรมพันธุ์เรื่องของโครงสร้างใบหน้าและฟันแล้วอาจจะมีในเรื่องของพฤติกรรมของเด็กอีกด้วยใช่ไหมครับว่าการดูดการดูดนิ้วการดุนลิ้นต่างๆในปากเนี่ยอาจจะทำให้มีปัญหาเรื่องของการสบฟันที่ผิดปกติได้เพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ควรจะต้องสังเกตพฤติกรรมของลูกๆด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วนอกจากนี้เนี่ยการสบฟันผิดปกติอาจจะส่งผลต่อในเรื่องของการเจริญเติบโตและพัฒนาการของเด็กตามมาอีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเกิดพ่อแม่มีคำถามหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของการสบฟันผิดปกตินี้สามารถเข้าไปหาคุณหมอทันตแพทย์ได้เลยใช่ไหมครับอาจารย์
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ควรจะพาคุณลูกเนี่ยมาตรวจฟันทุกๆหกเดือนนะคะหากมีปัญหาอะไรเนี่ยจะได้รีบแก้ไขแล้วก็ไม่เป็นปัญหาในอนาคตค่ะ
วันนี้ก็ถือว่าท่านผู้ชมทางบ้านได้รับสาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการสบฟันผิดปกติในวัยเด็กมากเลยนะครับ วันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับทันตแพทย์หญิงแขขวัญมณีไพโรจน์งานทันตกรรมโรงพยาบาลศิริราชขอขอบพระคุณนะครับอาจารย์ และท่านผู้ชมอย่าเพิ่งรีบเปลี่ยนช่องกันไปไหนนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรามีช่วงนานาสาระน่ารู้รอท่านผู้ชมอยู่ครับ กลับมาพบกับช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้วนะครับกับช่วงตอบคำถามจากทางบ้านที่ผมและทีมงานจะหยิบนำคำถามที่ท่านผู้ชมได้สอบถามผ่านทางศิริราชออนไลน์มาให้คำตอบกันครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คำถามข้อแรกกันเลยครับ
มีเพศสัมพันธ์กับแฟนแบบไม่ป้องกันค่ะ เลยกินยาคุมฉุกเฉินไป แต่ประจำเดือนก็มาค่ะ พอสองอาทิตย์ประจำเดือนก็มาอีกรอบ มาหลายวันเลยค่ะ ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง วัน วันถัดมาได้มีเพศสัมพันธ์อีก แต่ไม่ได้กินยา แล้วอีกแปดวันถัดมาก็มีเพศสัมพันธ์กับแฟนอีกแล้ว ก็กินยาคุมฉุกเฉินไป แล้วก็เริ่มมีอาการอยากอาเจียน ง่วงบ่อย แบบนี้มีโอกาสท้องไหมคะ หรือผลข้างเคียงของยาคุมฉุกเฉิน
หลังทานยาคุมฉุกเฉินจะทำให้มีเลือดออกผิดปกติได้ ไม่ควรใช้ยาเกิน หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อเดือน เพราะจะทำให้ประสิทธิภาพในการป้องกันการตั้งครรภ์ไม่ดี และเสี่ยงต่อการตั้งครรภ์ที่ผิดปกติได้เช่นกัน ถ้าไม่แน่ใจควรตรวจปัสสาวะทดสอบการตั้งครรภ์หลังมีเพศสัมพันธ์ครั้งสุดท้ายไปแล้ว สาม สัปดาห์ ผลจึงจะเชื่อถือได้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาสูติศาสตร์นรีเวชวิทยาค่ะ
ลูกสาวอายุหกขวบเพศหญิง มีพฤติกรรมแปลกๆ คือเขาเหมือนช่วยตัวเองโดยการใช้ผ้าหรือหมอนหรือตุ๊กตามาใส่ระหว่างขาแล้วเกร็งขา เป็นมาหลายปีแล้วค่ะ กังวลมาก ตอนแรกคิดว่าถ้าโตขึ้นคงหายเอง แต่ตอนนี้ก็ยังเห็นเขาแอบทำอยู่ ต้องรักษายังไงคะ เขาผิดปกติหรือเปล่า รบกวนขอคำปรึกษาด้วยค่ะ
พฤติกรรมการช่วยตัวเอง เป็นพฤติกรรมที่พบได้ในเด็กวัยเรียน ซึ่งไม่ควรหมกมุ่น หรือทำบ่อยจนเกินไป ผู้ปกครองควรเบี่ยงเบนความสนใจเด็ก เช่น ให้เด็กมีกิจกรรมระหว่างวันในครอบครัว ระมัดระวังการได้รับประสบการณ์ทางเพศที่ไม่เหมาะสมกับอายุ เช่น สื่อทางอินเทอร์เน็ต ทีวี หรือวิดีโอ ถ้าได้แก้ไขตามคำแนะนำแล้ว เด็กยังมีอาการอยู่หรือเป็นมากขึ้น หรือรบกวนต่อชีวิตประจำวัน หรือมีเหตุการณ์เกิดขึ้นกับเด็กที่เกี่ยวกับเรื่องเพศ ควรไปพบแพทย์ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชากุมารเวชศาสตร์ค่ะ
ไม่ได้ฝากท้องมาห้าเดือนแล้วค่ะ จะเป็นอะไรไหมคะ เพราะไม่ค่อยมีเงิน ตอนนี้อายุยี่สิบปีค่ะ ท้องคนที่สอง
ควรรีบไปฝากครรภ์ เพราะอาจจะมีภาวะแทรกซ้อนในขณะตั้งครรภ์ และเพื่อรับคำแนะนำในการฉีดวัคซีน ทานยา คัดกรองทารกในครรภ์ต่อไปค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาสูติศาสตร์นรีเวชวิทยาค่ะ
ก็ครบกันไปแล้วนะครับสำหรับคำถามที่ท่านผู้ชมได้ส่งเข้ามาในวันนี้ และถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดมีคำถามที่อยากจะสอบถามเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาสุขภาพ ก็สามารถส่งมาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท siriraj online ดอท เน็ต ผมและทีมงานจะนำคำถามเหล่านี้ไปสอบถามและหาคำตอบจากอาจารย์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญจากโรงพยาบาลศิริราชมาให้คำตอบกันครับ และนี่คือทั้งหมดของรายการสถานีศิริราช รายการที่มีทั้งความสนุกสุขภาพดีแล้วก็มีสาระ ทางนี้ท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างนี้ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ